สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนิ้งอีกเช่นเคยค่ะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูก็จะสอนต่อจากเรื่องเดิมนะคะ นั่นก็คือเรื่องอักษรนำค่ะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนกันถึงเรื่องอะไรจำได้ไหมเอ่ย เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนกันถึงเรื่องอักษรนำที่อ่านแบบพยางค์เดียวค่ะ ก็คืออักษรหอนำอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองนะคะ ส่วนในวันนี้จะสอนเรื่องอักษรนำที่อ่านแบบสองพยางค์จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อักษรนำที่อ่านแบบสองพยางค์นะคะ จะมีข้อกำหนดข้อบังคับแบบนี้ค่ะ จะเป็นคำที่มีอักษรสูง หรืออักษรกลางนำหน้าอักษรต่ำเดี่ยวเท่านั้นค่ะนะคะ ถ้านักเรียนไปเจอคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัวนะคะ ที่เป็นตัวแรกนะคะ พยัญชนะต้นตัวแรกเป็นอักษรสูง หรือเป็นอักษรกลางค่ะนำหน้าพยัญชนะต้นตัวที่ 2 เป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ แบบนั้นนะคะจะเรียกว่าเป็นอักษรนำเราจะอ่านแบบ2พยางค์นะคะ เราจะอ่านแบบ2พยางค์นะคะ วิธีอ่านนะคะ เราจะแบ่งเป็นพยางค์หน้าและพยางค์หลังค่ะ พยัญชนะต้นตัวที่1เนี่ยจะเป็นพยางค์หน้า พยัญชนะต้นตัวที่2จะเป็นพยางค์หลังนะคะ ตัวที่1หรือพยางค์หน้าเนี่ยค่ะจะอ่านออกเสียงประสมกับสระอะนะ อ่านออกเสียงเพียงครึ่งเดียวค่ะ พยางค์หลังหรือว่าพยัญชนะต้นตัวที่2เนี่ยจะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูจะพาไปดูแล้วก็ทบทวนอักษรสูงกลางและต่ำเดี่ยวนะคะ ก่อนจะได้รู้จักแล้วก็จะได้จำได้นะคะ อักษรสูงจะมีพยัญชนะต้น 11 ตัวค่ะ ที่เราจะเอาไว้ดูนะจะมี 11 ตัวนะคะนั่นก็คือจะมีคำท่องจำนะคะคำว่าผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉันนะคะ มี 11 ตัวนี้นะคะ มีตัวพยัญชนะอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อย่างเช่นคำว่าผีนะคะ เราก็จะจำเป็นผอพึ่งนะคะคำว่าฝากก็คือฝอฝาคำว่าถุงก็คือถอฐาน และถอถุงนะคะคำว่าข้าวก็คือขอไข่และขอขวดคำว่าสารก็จะมี3สอนะคะก็คือสอเสือสอฤาษีสอสาราค่ะเป็น3สอเลยนะคำว่าให้ก็คือหอหีบคำว่าฉันก็คือฉอชิงนะคะพยัญชนะ 11 ตัวนี้นะคะคืออักษรสูงค่ะ ไปดูที่อักษรกลางกันต่อนะคะ อักษรกลางมีคำท่องจำนะคะ ก็คือคำว่า ไก่จิกเด็กตาย บนปากโอ่งนะคะ มีพยัญชนะตัวอะไรบ้างไปดูค่ะคำว่าไก่ก็คือกอไก่คำว่าจิกก็คือจอจานคำว่าเด็กก็คือดอเด็ก และดอชฎาคำว่าตายก็คือตอเต่าและตอปะตักคำว่าบนก็คือบอใบไม้คำว่าปากก็คือปอปาคำว่าโอ่งก็คือออ่างค่ะ ท่องจำอีกครั้งค่ะ นักเรียนท่องตามครูนะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไปดูที่อักษรต่ำเดี่ยวกันบ้างค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ จะมีพยัญชนะอยู่ 10 ตัวค่ะนะคะ จะมีคำท่องจำก็คือ งูใหญ่นอนอยู่นะ ริมวัด โม ลีโลกค่ะ มาดูคำว่างูนะคะ งูก็คืององูคำว่าใหญ่ก็คือยอหญิงนะคะคำว่าใหญ่ก็เป็นอักษรนำเช่นกันนะคะ หอนำยออ่านออกเสียงพยางค์เดียวคำว่านอนก็คือนอหนูคำว่าอยู่เป็นคำอะไรเนี่ย เป็นอักษรนำที่อ่านแบบพยางค์เดียวก็คืออนำยอ มีอยู่ 4คำอย่าอยู่อย่างอยากจำได้ไหมเอ่ย ไปต่อค่ะดูอักษรตามเดียวต่อนะคำว่านะนะคะคำว่านะก็คือนอเนนคำว่าริมก็คือรออะไรเอ่ยรอเรือนะคะคำว่าวัดก็คือวอแหวนคำว่าโมก็คือมอม้าคำว่าลีก็คือลอจุลาคำว่าลีนะคะลอจุลานี้อ่านออกเสียงแบบลอลิงนะไม่ต้องกระดกลิ้นคำว่าโลกก็คือลอลิงนะคะมีพยัญชนะอยู่10ตัวนะคะที่เป็นอักษรต่ำเดี่ยว ต่อไปมาดูวิธีอ่านนะคะครูจะให้วิธีอ่านนะ มาดูค่ะวันนี้ครูจะสอนที่เป็นอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะส่วนอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวจะเป็นในครั้งต่อไปนะคะมาดูกันเลยจะมีคำศัพท์นะคะครูจะแบ่งเป็นพยางค์หน้าพยางค์หลังนะคะแล้วก็ให้คำอ่านค่ะมาดูที่คำแรกค่ะคำว่าอะไรเอ่ยขอไข่นอหนูมอม้าอ่านอะไรอ่านว่าอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะแบ่งกันเลยค่ะอย่างคำนี้ค่ะมีขอไข่มีนอหนูมีมอม้าเนี่ยเราไม่เห็นรูปสระเลยเนาะวิธีอ่านนะคะจะอ่านแบบนี้เดี๋ยวนักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะขอไข่เป็นอักษรสูงไหมคะเป็นอักษรอะไรเอ่ยกลางหรือเปล่าต่ำหรือเปล่าไม่ใช่มันคืออักษรสูงนะคะอ่ะตัวที่หนึ่งเป็นอักษรสูง ตัวต่อมาคือนอหนู นอหนูเป็นอักษรอะไรเอ่ยนอหนูไปดูสิอักษรอะไรนอหนูนอหนูนี่ไงนอหนูก็คือคำว่านอนเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะตรงกันแบบนี้ขอไข่เป็นอักษรสูง ขอไข่คืออักษรสูง นอหนูเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ดังนั้นเป็นอักษรนำนะคะ เราจะแบ่งเป็นพยางค์หน้าและพยางค์หลังค่ะ พยางค์หน้าก็คือขอไข่นะ เป็นพยางค์หน้า ขอไข่จะต้องประสมกับสระอะจำได้ไหมเอ่ยที่ครูบอกว่าพยางค์หน้าจะต้องประสมกับสระอะ ส่วนพยางค์หลังจะต้องอ่านแบบมีหอนำนะคะ พยางค์หลังก็คือนอหนู มันประสมอยู่กับสระโอและมอม้าใช่ไหมอันนี้ นอหนู ประสมกับสระโอเราไม่เห็นรูปร่างมันก็คือสระอะไรเอ่ย สระลดรูปนะคะนอหนูประสมกับสระ โอ แล้วก็มีตัวสะกดเป็นมอม้า พยางค์ที่สองนี้นะคะ หรือว่าพยางค์หลังเนี่ยเราจะต้องอ่านแบบมีหอนำเติมหอเข้าไปค่ะ ดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าหนม หอนอโอมอหนมนะคะ นะ ดังนั้นคำขอไข่นอหนู มอม้าจะอ่านว่าขนมค่ะ เพราะว่าขอไข่เป็นอักษรสูงและนอหนูที่เป็นพยัญชนะต้นตัวที่2เนี่ยเป็นอักษรต่ำเดี่ยว เพราะฉะนั้นตรงกันค่ะ มันคืออักษรนำที่อ่านแบบ2พยางค์ก็คืออักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เราจะต้องอ่านพยางค์หน้าประสมกับสระอะก็คือขอไข่ พยางค์หลังจะต้องอ่านแบบมีหอนำนะคะ ดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าขนมค่ะ มาดูที่คำต่อไปค่ะ คำว่า ฉอมออัวกออ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะเราจะต้องแบ่งเป็น2พยางค์ก็คือ แบ่งสระอะไว้ข้างหน้าแล้วก็แบ่งหอนำแบ่งมอม้า สระอัวกอไก่เนี่ยเอาไว้พยางค์หลังนะคะ มาดูที่พยางค์หน้าก่อน เจอฉอชิงเป็นอักษรสูงมอม้าเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2มอม้าเป็นอักษรอะไรเอ่ยเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นตรงกันกับข้อกำหนดที่เรากำหนดไว้ว่าจะต้อง มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวถึงจะเป็นอักษรหอนำนะคะดังนั้นอันนี้ตรงกันเราจะอ่านแบบนี้ค่ะพยางค์หน้าและพยางค์หลังพยางค์หน้าจะอ่านออกเสียงสระอะพยางค์หลังจะอ่านแบบมีหอนำดังนั้นฉอชิงนำหน้าเป็นพยางค์หน้าเราจะอ่านว่า ฉะ นะคะ พยางค์หลังมีมอม้าประสมกับสระอัวและกอไก่สะกดดังนั้นจะอ่านแบบเอาหอนำเข้าไปด้วยดังนั้นคำนี้จะอ่านว่า หอมออัวกอหมวกนะคะหมวกนั่นเอง ดังนั้นในคำนี้จะอ่านว่าฉะหมวกค่ะ ไปดูต่อค่ะไปดูต่อ ไปดูต่อนะคะที่คำที่3ค่ะคำนี้มีผอผึ้งนำหน้าลอลิงที่เป็นอักษรต่ำเดี่ยวผอผึ้งคืออักษรอะไรเอ่ยอักษรสูงนั่นเองนะคะผอผึ้งเป็นพยัญชนะต้นตัวที่1เป็นอักษรสูงนะคะลอลิงเป็นอักษร อะไรเอ่ยต่ำเดี่ยวนะคะเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2ดังนั้น ผอผึ้งจะต้องแบ่งเป็นอ่านเป็นพยางค์หน้าก็คือประสมกับสระอะ ส่วนลออึกอลึกจะต้องแบ่งเป็นพยางค์หลัง ผสมด้วยจะต้องเอาหอหีบเข้าไปด้วยนะคะ ดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าหอลออึกอลึก คำนี้ก็จะอ่านว่าผลึกค่ะ เป็นอักษรนำนะ ต่อไปสอเสือมอม้าสระอานอหนู ไม่รู้อ่านว่าอะไร มาดูกันที่ตัวอักษรตัวแรกก่อน มีตัวพยัญชนะ ต้นเนี่ยสองตัวก็คือสอเสือและมอม้าสอเสือใช้อักษรสูงไหม เป็นอักษรสูงค่ะ มอม้าใช้อักษรต่ำเดี่ยวไหม เป็นอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ดังนั้นตรงกับข้อกำหนดที่เราบอกว่า อักษรนำที่อ่านแบบสองพยางค์จะต้องมีสออักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวถูกต้องค่ะ สูงนำต่ำเดี่ยว ดังนั้นคำนี้จะต้องอ่านแบบสองพยางค์สอตัวแรกจะต้องผสมกับสระอะ และคำว่ามออานอมานจะต้องอ่านแบบมีหอนำเข้าไปด้วย ดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าสมานนะคะสมาน ต่อไปคำนี้ค่ะถอถุงสวอแหวนสระอิลอลิง ไม่รู้อ่านว่าอะไรมาดูข้อกำหนดสิมันตรงกับอักษรนำหรือเปล่าที่เป็นอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวดูสิตรงไหมถอถุงเป็นอักษรอะไรเอ่ยอักษรสูงนะคะวอแหวนเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สอง ใช้อักษรต่ำเดี่ยวไหมเอ่ยงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัด วอแหวนก็คือวัดนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอักษรนำนะคะที่อ่านแบบสองพยางค์ก็คือมี อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เพราะฉะนั้นจะต้องแบ่งเป็นสองพยางค์ค่ะถอถุงจะต้องผสมกับสระอะที่พยางค์หน้าส่วนคำว่าวินนะคะวออีนอวินเนี่ยวออีรอวินนะคะจะอยู่ในแม่กลนะคะ วออีรอวินเนี่ยจะต้องผสมกับหอหีบนะคะ เป็นอักษรนำด้วยเป็นหอนำนะคะดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าหอวออีนอวิน สรุปค่ะทั้งคำนี้จะอ่านว่าถวินค่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายค่ะ สอเสือนำหน้าลอลิงที่เป็นอักษรต่ำเดี่ยวสอเสือก็คืออักษรสูง นะคะเมื่อเป็นสูงนำต่ำเดี่ยวพยัญชนะ2ตัวนี้เป็นพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวเพราะฉะนั้นตรงกันค่ะที่เป็นอักษรนำต้องอ่านแบบ2พยางค์นะคะแบ่งเป็นพยางค์หน้าและพยางค์หลัง นะคะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ครูเขียนมาผิดนะคะต้องขอโทษด้วย ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวนะคะครูเปลี่ยนให้ นะคะ ตรงนี้จะต้องเป็น นี่สอเสือลอลิงสระอายอยักษ์ไม่รู้อ่านว่าอะไรอะลองมาดูซิ พยางค์หน้าจะต้องเป็นอะไรคะต้องเป็นสอเสือดังนั้นเอาสอเสือใส่ไว้ค่ะ ผสมกับสระอาอ่านว่าสะมาดูพยางค์ที่สองค่ะ รอเรือนะคะรอเรือขอโทษลูกลอลิงนะคะตามหลังสอเสือเพราะฉะนั้นลอลิงเป็นอักษรต่ำเดี่ยวลอลิงจะต้อง อ่านแบบมีหอนำนั่นก็คือลอลิงมันผสมกับสระอายอยักษ์อยู่ใช่ไหมจะต้องอ่านว่าแบบนี้ค่ะหอลอ อายอ หลายนะคะ ดังนั้นอ่านแบบมีหอนำจะต้องเอาหอไปใส่ด้วยดังนั้นคำนี้อ่านว่าสลายค่ะ นะคะสลาย เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนักเรียนเข้าใจผิดนะตอนแรกครูนำคำว่าขยมขยมนะคะ ขยมนะคะขยมเอามาให้แต่ทีเนี้ย ครูเปลี่ยนคำเพราะว่าอยากให้เห็นตัวอย่างง่ายๆก่อนนะคะ มาดูคำว่าขยมหน่อย นะคะขยม อ่ะย้อนอีกรอบหนึ่งนะคะคำนี้อ่านว่าสลายค่ะสลายเป็นอักษรนำนะคะอ่านแบบสองพยางค์ ต่อไปมาดูตัวอย่างตรงนี้อีกนิดหนึ่งที่ครูให้เอาไว้แล้วครูลืมเปลี่ยนนะคะนั่นก็คือคำว่าขยม ขยมจะเขียน ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เขียนตรงนี้นะคะ ขอไข่คืออักษรสูงตามด้วยยอยักษ์นะคะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ผสมกับสระโอและมอมัดเป็นตัวสะกดนะคะแล้วก็มีไม้เอกด้วย คำนี้จะอ่านว่าขยมค่ะขยมนะคะ เป็นอักษรนำที่อ่านแบบสองพยางค์คือใส่สระอะตรงข้างหน้านะคะอ่านเพียงครึ่งเสียงนะคะขออักขะ นะคะแล้วก็ยมข้างหลังนะคะจะต้องใส่หอหีบเป็นอักษรนำลงไปด้วยดังนั้นคำนี้จะอ่านว่าขยมค่ะ ไปดูกันที่การบ้านต่อนะคะ การบ้านนะคะครูก็จะให้นักเรียนถ่ายวิดีโอตนเองออกเสียงสะกดคำอักษรนำค่ะต่อไปนี้นั่นก็คือ8คำนี้ค่ะอ่านว่าอะไรไม่รู้แบ่งเป็น2พยางค์ดูสิ พยางค์หน้าและพยางค์หลังพยางค์หลังจะต้องใส่หอหีบอ่านลงไปด้วยพยางค์หน้าจะต้องผสมกับสระอะนักเรียนลองอ่านดูนะคะครูจะลองฟังดูว่านักเรียนอ่านถูกไหมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะหากนักเรียนสงสัยอะไรก็สอบถามครูได้ตลอดเวลานะคะสวัสดีค่ะ